วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมงานวัดรื่นเริงบันเทิงทุ่งเขตร้อน เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบสาม ปีแห่งการสถาปนาคณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล และประเพณีสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพิธีทำบุญตักบาตร
นิยาจามะ
ในปีนี้คณะเวชศาสตร์เขตร้อนจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีสงกรานต์ อาทิเช่น สรงน้ำพระ ประกวดนางสงกรานต์ทุ่งเขตร้อน
ผมก็งงๆเหมือนกันนะ
เป็นไข้ให้ร้อน
มันมาโรงพยาบาลได้ยังไงวะเนี่ยคือแบบ
อ้าวก็เกี่ยวกับสายสะพายนี้นะคะทรงคุณค่าขึ้นเวรที่
ครับผม
ไอ ซี ยู ก็ต้องใส่ขึ้นไปด้วยนะคะนะคะ
ย่อย่อตัวรับมงนิดนึงค่ะ อ่ะเก้าอา
อ้าวโอเค
ต้องนี้
ซุ้มอาหารมีทั้งข้าวเหนียวไก่ทอด ส้มตำ ขนมจีน แกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปิ้ง สาคูไส้หมู หมูสะเต๊ะ ป๊อปคอร์น และสายไหมเข้าธีมงานวัดสุดๆ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมประกวดก่อเจดีย์ทราย ซึ่งทีมงานโภชนาการรวมพลังก็ได้เข้าร่วมประกวดก่อเจดีย์ทรายปีนี้เป็นปีแรก วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่มาจากธรรมชาติ เช่น เปลือกแตงกวา ใบไม้ดอกไม้ที่เราปลูกเองที่บ้าน ซึ่งรางวัลที่เราได้รับนั้นคือรางวัลชมเชย ชื่อรางวัลว่าความพยายามแห่งปี ถึงแม้ว่าจะยังไม่ชนะใจกรรมการ แต่พวกเราทั้งสามคนก็ถือว่าชนะใจตัวเองก้าวข้ามคอมฟอร์ตโซนได้อีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ กิจกรรมต่อไปของโรงพยาบาลจะมีอะไรรอติดตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ